สวัสดีครับผม JOETHz ครับคลิปนี้เราอยู่กับเกม Manawar นะครับเกมอนิเมะแนว turn-based ต่อสู้กันนะครับแบบจัดทีมต่อสู้นะถ้าใครอยากเล่นครับลิงก์โหลดใต้คลิปครับเพราะว่าตอนนี้เปิดให้บริการเต็มรูปแบบแล้วนะครับเล่นฟรีนะครับสำหรับเกมนี้เล่นได้ทั้ง Android แล้วก็ iPhone เลยนะครับทุกคนนะลิงก์ใต้คลิปนะครับไปโหลดเล่นกันได้เลยครับเปิดให้บริการแล้วนะแล้วก็ตอนนี้ผมเล่นมาประมาณสักเวลสิบกว่านะครับทุกคนนะโอ้โหโคตรโชคดีว่ะได้หนูเรนะครับนี่แล้วก็ได้อุซงิจังด้วยครับโอ้โหโคตรโชคดีว่ะแล้วก็ในเซิร์ฟนะครับตอนนี้ถ้าเราเข้ามาครั้งแรกนะครับเขาแจกเพชรตรงนี้ครับแปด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 นะครับ แปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด นะครับแล้วก็ยังไม่รวมที่เราเล่นด้วยนะครับทุกคนนะอืมก็แจกเป็นหมื่นนะพูดง่ายๆนะครับนี่ก็ไปเล่นกันได้นะครับอ่ะในคลิปนี้เดี๋ยวเรามาสอนเล่นกันแบบชิวๆนะครับก่อนไปสอนเล่นเดี๋ยวแนะนำตัวละครกันก่อนแล้วกันนะครับนี่ตัวละครในเกมนี้บอกเลยว่ามีหลายคลาสมากๆเลยนะครับแบบจัดสุดนะทุกคนนี่เลยอืมนี่พ่อนารูโตะครับไปแบบเร็วๆนะนี่ครับอืมมาหมดครับพิฆาตอาทรงอสูรอาราลงอาราเล่อะไรเงี้ย <laughs> นี่ครับทุกคนน่าเล่นป่ะนี่ทากาชิครับแล้วก็ตัวละครแต่ละตัวครับมี skin ด้วยนะอืมนี่โอ้โหใครวะนี่มิกุมิกุจังนี่โอ้โหไซตามะก็มานี่ครับทุกคนถ้าอยากเล่นมาเล่นได้เลยครับแล้วก็ตรงนี้ครับเราเปิดได้ดูจากสารบัญตรงนี้เนาะอืมนี่ไงมันสอนผมอัพเวลอยู่ทุกคนเดี๋ยวนะ <laughs> อัพเวลแป๊บนึงเดี๋ยวพาไปดูใหม่นี่อ่ะโอเคแล้วก็ตรงนี้ครับมันจะเปิดได้ตอนเวลสิบนะอืมอันนี้ภารกิจเหรอโอ้ภารกิจแจกของเยอะจังวะนี่ครับทุกคนได้เพชรมารัวครับเวลสิบหกแล้วตอนเนี้ยอืมแล้วก็รับของกันไปรัวๆนะถ้าเป็นสายฟรีครับต้องฟาร์มหน่อยนะนี่เหมือนผมเลยนะอันนี้ผมเล่นแบบสายฟรีเลยนะนี่เลยอ่ะไปพัฒนาการหน่อยลูกเพ่ปล่อยผมเล่นเถอะตอนแรกนะมันก็จะสอนเล่นแบบนี้แหละทุกคนนะหลังๆมามันก็จะปล่อยเรานะครับอืมอ่ะโอเคน่าจะปล่อยผมแล้วใช่ไหมให้ไปสู้ arena อีกแล้วลูกเพ่อ่ะไปสู้กันหน่อยสิอืมนี่ครับทุกคนสู้ arena ก็คือไปสู้กับทีมคนทั่วไปนะครับในเซิร์ฟนะมันก็จะจัดมาให้เราไปสู้นะแล้วก็จะมีการจัดรางวัลนี้ครับทุกคนนะเปลี่ยนคู่ต่อสู้เหรอใครลองสู้ดูครับ ซี พี ผมโคตรน้อยเลยว่ะมันจะสู้ได้ปะเนี่ยมันก็สู้ไม่ได้เลยเนาะมันมันโหดเกินไปอะไรอย่างนี้เราต้องจัดทีมก่อนนะอ่ะไปที่สารบัญครับทุกคนถึงไหนแล้วเมื่อกี้อืมนี่ไงถ้าสมมติว่าเรามีแล้วมันก็จะเป็นสีนะครับตัวละครนะนี่นะพิฆาตอสูรครับตอนนี้กำลังมาแรงนะครับนี่โอ้โหป้าซึนาเดะนี่โหดสุดนะครับบอกเลยนั่งดูก็ตึงแล้วอะไรตึงไม่รู้นะครับนี่แล้วก็เริ่มเกมครับแจกให้ทุกคนนะครับก็เป็นอาจารย์ทาคาชินี่เองครับโอ้โหดูดิไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ยมานี่กษัตริย์จังนี่ทันจิโร่นี่สองวันแจกทันจิโร่นะทุกคนนะนี่ทูบีอยากได้วะเฮ้ยนี่ถ้าเป็นของเอ่อเขาเรียกว่านะเซิร์ฟปกตินะครับมันก็ เออจะได้ตัวละครมาทีละตัวสองตัวนะ แต่ผมโคตรโชคดีว่าได้ตัวตึมๆมา <laughs> อ่ะถ้าใครเข้าเล่นครั้งแรกครับอย่าลืมไปที่สุ่มการ์ดตรงนี้ครับ แล้วก็สุ่มตรงนี้เลยนะ นี่สุ่มทีละสิบเลยแหละนะครับ แต่ถ้าว่ามันต้องใช้เพชรเนาะ แต่ก็แจกให้ทุกคนยี่สิบใบนะครับ ทุกคนนะไปสุ่มก็ได้นะครับ นี่ เฮ้ยได้ลูฟี่มาเฉย <laughs> เปิดเล่นๆฮ่าๆได้ลูฟี่เฉยเมื่อกี้อืมนี่ครับทุกคน อันนี้เป็นจิ๊กซอว์นะอันที่สองเนี่ยเปิดฟรีห้าใบอ่ะนี่จิ๊กซอว์นี่ก็จะยากหน่อยนะของฟรีนี่เปิดทีละสิบเนี่ยจิ๊กซอว์แล้วก็ไปหลอมกันนะอืมอ่ะเมื่อกี้ได้ลูฟี่มาว่ะขอดูหน่อยลูฟี่จะเลือกนายแทนใครดีแทนเอ่อเทพทอแล้วกันนะ ได้ไหมอ่ะแทนเทพทอแล้วกันเนาะอืมขอโทษด้วยนะเทพทอ ผมต้องเปลี่ยนท่านออกมานะนี่ไงโอ้ได้ลูฟี่มาโอ้นี่ไงโคตรเท่เลยว่ะเพิ่มดาวหน่อยเพิ่มอัพเวลแบบนี้นะทุกคนนะเวลนี้จะอัพได้ก็ต่อเมื่อเลเวลเราขึ้นเนาะมันก็จะค่อยๆอัพนะนี่นี่ถ้าเป็นสายฟรีครับก็ค่อยๆอัพมาแบบนี้นะค่อยๆนิดหน่อยๆนะนี่แต่ละตัวครับก็จะได้สู้เอ่อให้เร็วขึ้นอะไรเงี้ย stat นี้ยังอัพไม่ได้ต้องมีเหรียญนี้ก่อนนะเหรียญนี้ก็ drop มาจากของรางวัลนะนะตะลุยด่านทั่วไปนี่แหละนะทุกคนนะนี่ตอนนี้ผมปลดล็อกระดับยากแล้วนะครับ นี่ระดับยากประมาณสักเวลสิบกว่านะก็ได้แล้วนะครับ นี่จัดทีมครับไปสู้กันดูอ่ะไปกันไปชิวๆครับสำหรับคลิปนี้อืมถ้าใครอยากเล่นนะอย่าลืมลิงก์โหลดใต้คลิปเลยนะครับนี่แล้วก็แต่ละตัวละครนะไม่ใช่ว่าเอ่อสู้กันแบบมั่วๆนะเพราะว่ามันมี skill หรือว่าท่าต่อสู้ของตัวละครตัวนั้นเองเลยนะครับนี่นี่แล้วก็สู้ๆไปแล้วก็มีท่าไม้ตายด้วยนี่ไงแล้วก็เกมนี้ดีนะก็คือเราสามารถกดข้ามได้เลยเหมือนเราสู้บอสโลกนะทุกคนนะอืมนี่ถ้าเราขี้เกียจดูครับกดข้ามไปเลยนะแบบนี้เลยนี่แล้วก็กด next ด่านเพื่อไปด่านต่อไปได้เลยนะครับทุกคนนะนี่เล่นแบบง่ายๆนะครับนี่ไม่ต้องกดออกกดเข้านะอืมชิลดีแล้วก็มีโดเรมอนใจแอนพวกนี้มีด้วยนะมีหมดเลยนะพวกอนิเมะดังๆนะอืมนี่ตบเขาให้นี่เดี๋ยวมันก็จะมีกดข้ามนะถ้ามันสู้กันนานนะแต่ว่าถ้าใครอยากดูก็ได้นะนี่ turn มันก็จะอยู่ตรงนี้ทุกคนเนี่ย turn ก็อยู่ฝั่งขวามือเนี่ยอืมโอ้สกูลังเงี้ยแกโดนซอมบี้กัดตอนไหนวะนี่ไงกดข้ามได้เลยนี่ชิลป่ะอ่ะดูสารบัญหน่อยเหมือนได้ตัวใหม่มาใช่ไหมคัมภีร์ธาตุเหรอคืออะไรเนี่ยถ้าลวงก็ได้นะทุกคนนะอะไรไม่รู้หรอกกดไปดู อ่ะ เดี๋ยวไปดูข้างนอกดีกว่าว่ามีอะไรบ้างที่เราได้ของแบบฟรีๆนะครับนี่ เอ่อมันมีเติมเงินครั้งแรกนี่อันนี้ไม่แน่ใจว่าเราเอาเติมเพชรเติมหรือเปล่านะแต่ผมลองกดดูนะว่าเติมเงินครั้งแรกรับฟรีหนูน้อยคนนี้นะครับนี่ก็คือมันใช้เหรียญว่ะใช้ ใช้เหรียญเหรออืม ใช้เปล่าวะใช่ปะ เอ้าใช่ด้วยเหรอ สิทธิพิเศษนี่ไง แล้วก็ซื้อเลย ฮะ อันนี้ผมไม่ได้เติมนะทุกคนแต่ได้เจ๊คนนี้มาเฉยว่ะ <laughs> อันนี้เหมือนใช้เพชรเหรอ อืมไม่แน่ใจแล้วได้มาอย่างเนี้ยได้เฉยทุกคน เอ้าสายฟรี <laughs> สายฟรีไม่ได้เติมเงินนะนี่เอาเพชรซื้อ อ๋อ ถ้าใครอยากเติมก็เติมได้นะครับทุกคนนะหาวิธีเติมมันดู <laughs> นี่ติดต่อให้มินตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่ถ้าใครอยากสนับสนุนเซิร์ฟนะครับนี่เดี๋ยวเราเออเพิ่มตัวละครลงไปหน่อยแล้วกันนะครับนี่ขอโทษด้วยนะอินาตะ ต้องเอาเธอออกแล้วว่าเจ๊คนนี้โตกว่าเธอว่าเป็นนั่น ดูหน่อยสิ ใครบ้างในทีมเรานี่ไงได้เจ๊คนนี้มาว่ะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งใครวะเนี่ยโอ้เอเลี่ยนผมเนี่ยมีมีเยอะจัง โอ้เจ๊คนนี้ก็ไม่ธรรมดาเนี่ยในไฟเผากระโปรงหมดแล้วเนี่ย <laughs> มีอะไรบ้างเอ่อ login ทีมฮีโร่อะไรไม่รู้นี่เฮ้ย นับถอยหลังเหรอนี่เดี๋ยวจะมีอัปเดต อิจิโกะ เอส พี มาเหรอ login เจ็ดวันครับนี่ login สองวันได้เอ่อ ได้ไอ้หมอนั่นนะครับใครว่าลืมแล้ว เอ่อทันจิโร่เนาะอยู่ตรงไหนวะ กิจกรรมจำกัดเวลาอันนี้สุ่มเพชรเหรอ มันยังมาสุ่มไม่ได้ทุกคนเดี๋ยวดูก่อนนะมันอยู่ตรงไหนทันจิโร่เนี่ย อ๋อนี่ไงอันนี้สุ่มใช้ไอ้นี่สุ่มนี่ไงเราต้องไปเติมนะตรงนี้นะ อ่าเดี๋ยวผมลองฟาร์มดูครับทุกคนเผื่อได้ <laughs> อ่านี่ไงเราได้ไอ้เม็ดนี้มาสิบเอ็ดอันว่ะเรามาเปิดดูดิว่าจะได้เจ๊คนนี้ไหมเปิดสิบอัน ไม่ได้ <laughs> เฮ้ยทำไมมันจบง่ายอย่างงี้ อ๋อนี่ไงต้องเปิดสองร้อยครั้งการันตีได้ตัวนี้ไปเลยว่ะโอ้คุณพระช่วยนี่ไงดูรางวัล นี่เปิดสองร้อยครั้งนะทุกคนผมเปิดมาสิบครั้งเองนะ กิจกรรมจำกัดเวลานี่อะไรไม่รู้อ่ะทุกคนกดรับไปก่อน แพ็กเกจจำกัดเวลาเหรอเก้าร้อยเหรียญอะไรไม่รู้ มีรางวงรางวัลด้วยทุกคนโอ้โหเยอะจัด กิจกรรมคอย นี่ไงนี่ไง อ่ารางวัลมือใหม่นะครับนี่วันที่สองรับทันจิโร่ครับทุกคนนะนี่ วันแรกยังไม่ได้นะต้องวันที่สองก่อน กล่องนำโชค สิทธิพิเศษ เติมสามร้อยเหรียญนี่ถ้าใครอยากเติมครับนี่เติมเงินครั้งแรก ได้ปะเนี่ย ไม่แน่ใจว่าใช่เงินนี้ไหมเนี่ย นี่ไงเติมแล้วได้ไหม ไม่ได้เหรอหรือว่าต้องเต็มนี่ก่อนวะ ฮึบเขาให้อ๋อมันใช้มันใช้นี่ซื้ออ่ะสิทธิพิเศษ ได้แต่จิ๊กซอว์เจ๊คนนี้มาว่ะ โอโรจิมารุที่เป็นรูปด้วย นี่อ่ะ ลองลองเล่นดูแล้วคนมันไม่ยากหรอกนะเกมเนี้ย นี่มีคาทรงคาสะครับอุ้ยใครวะนี่น่ารักโอเก็บ เพียงกดแพ็คพันห้าเท่านั้นเหรอ ตัวนี้เหรอ เอ้าเพชรเราไม่มี <laughs> มันจะซื้อได้ไงล่ะลูกพี่ นี่ไง ไม่มีตังครับจังหวะนี้โธ่สายฟรีก็อย่างเงี้ยนี่ไงกิจกรรมคืนพงคืนเพชรนะครับ โอ้เยอะกิจกรรมเยอะทุกคนนะไปเล่นกันดีกว่าภารกิจ นี่อ่ะ โหเวลเท่าไหร่แล้วผมเนี่ย นี่ครับรับเหรียญฟรี รับของฟรีกันแบบรัวๆ โอ้รับตั้งสิบเก้าอันนะรับยังไงก็ไม่หมดอันเนี่ยเฮ้ย กิจกรรมผจญภัยเปิด dungeon เปิดทุกคนไปดูหน่อยซิว่าคืออะไร นะ นี่ครับอ่ะ ไปเล่นกันดูครับ dungeon อะไรวะ <laughs> นี่ครับถ้าใครอยากเล่นลิงก์โหลดใต้คลิปครับอ๋อสู้กับหมอนี่เหรอ กดข้ามเลยได้ไหม กดข้ามเลยได้เกิดอะไรขึ้นเนี่ยตะลุยด่านเหรอ อ๋อได้ตังค์ทุกคน ลุยด่านว่ะต้องใช้เวลในการเล่นด้วยนะครับเนี่ย อันนี้แจกของเรื่อยๆนะครับพี่ตัวเนี้ย อืม อ่ะกดรับเข้าให้ ตอนนี้ทีมเราเป็นยังไงบ้างดูหน่อยแล้วกันนะ ทีมฮีโร่ครับนี่ เอ่อสโลมูนนะครับทุกคนผมได้มาแล้วเนี่ยอุซังิจังนะครับนี่ ใครไม่รู้นี่โอ้โหเจ๊ทรงโต รูฟี่ก็มานะครับเอาไปเล่นอีกสักตาสองตาแล้วกันนะเพราะว่าเกมนี้มันเป็นเกมแนวฟาร์มเนาะอืมเก็บเหรียญไปเรื่อยแล้วก็อัปเดตฮีโร่นะครับนี่กวาดล้างได้แล้วเหรอ กวาดล้างสามครั้งเลยได้ไหมนี่ทุกคน กวาดล้างอีกครั้งนี่ กวาดล้างแบบรัวๆนี่กวาดล้างได้เหมือนโปเกมอนเลยว่ะ นี่ได้ทีละสามครั้งเหรอ อ่ะ อ๋อมันเป็นด่านมันเป็นด่านยากหรือเปล่าถ้าด่าน ถ้าด่านง่ายน่าจะกวาดล้างได้เยอะกว่านี้หรือเปล่าวะอ่ะ ไปเจอกับเอ่อพี่เทโทสหน่อยละกัน <laughs> อ่ะครับทุกคน สำหรับใครที่อยากเล่นครับลิงก์โหลดใต้คลิปครับฝากไว้ด้วยละกันนะครับสำหรับเกมมาน่านี้นะครับนี่อนิเมะมาน่าครับอืมเกมต่อสู้อันดับหนึ่งแล้วจังหวะนี้ครับถ้าใครอยากเล่นครับสาวโตโตแบบ เอ ไอ ครับลองเข้ามาเล่นกันดูนะครับสวัสดีครับผมเนี่ยสู้กันอยู่โคตรมัน หาสู้ให้จบก่อนแล้วกันนะ โอ้ยเคโทสโหดจัด นี่อุซังงิจังตบหัวโล้นเข้าให้น้องเลก็จัดไปนี่ไงเรียบร้อยครับ เคโทสก็มีเหลือนะจังหวะนี้นะครับนี่ อ่ะ ฝากมาเล่นกันด้วยแล้วกันครับมีการจัดกิลด้วยครับนี่ชวนเพื่อนมาเข้ากิลก็ได้ครับส่งของให้กันอะไรเงี้ยเนาะอืมอ่ะที่เราเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับผม